โอ้ยโอ้ยยูริมาดิยูริโอ้ยยูริเหรอยูริฟื้นเหรอฟื้นเหรอเออ
ยูริฟื้นเหรอ ยูริฟื้นเหรอหืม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 
เออฟื้นเหรอฟื้นเหรอฮะฟื้นเหรอ
โอ๊ยเจ็บ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Game เกกับพี่ขวัญ KNcrazy กันอีกแล้วนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
วันนี้นะครับเราอยู่กันหน่อย Minecraft ลัคกี้บล็อกกับทางบอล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 นั่นเอ
วู้ฮู
ง ซึ่งบล็อกของเราในวันนี้ก็ต่อจาก
้
part ที่แล้วเลยนั่นก็คือแบบกระแสกำลังมาแรงนะครับผมก็คือเราสู้กันแนนโนไปแล้วก็จะขาดผู้หญิงคนนี้ไปไม่
ใช่ ใช
ได้นั่นก็คือยูริ
่ ยูริ
นั่นเองวู้ฮู้กำลังแบบ
นี
เป็นกระแสมาแรงมากนะครับแนนโนกับยูริ
่ ยูริเขาวาดเองนะ
นี่
skin นะขออวดนิดนึงยูริเขาก็จะแบบว่าชอบผูกโบแดงใช่ปะข้างหลังอะทุกคนเห็นปะเก็บรายละเอียดดีเวอร์เป็นไง
อ่า ว่า skin เองจริงๆก็คือเอาชุดเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนหน้าฮะ
ก็วาดไหมล่ะแหมเฮ้ย
<laughs>
ไม่ต้องมาขำเลย
โดยจับใจได้นะครับ Lucky Block ในวันนี้ก็คือ Lucky Block Craze นั่นเองนะครับผม ซึ่งใน
ครับผม
Lucky Block Craze เนี่ยมันค่อนข้างจะตรงประเด็นตรงที่ว่าเรา มันจะไม่ drop แร่เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะได้แร่อยู่แล้วถูกไหมก็จะมีพวกอาวุธมีชุดอะไรอย่างนี้นะครับเอาไว้ไปสู้กับยูริ
อืมใช่ เราต้องการอาวุธและชุดเอาไปสู้กับยูริ
มาโอเคมาเออ
เปิดเลยละ <laughs> เปิดกล่องแรกก็ตุ้มตามเลยอ่ะ
ยังไม่ทันทำพูดอะไรยังพูดไม่จบยังไม่ทันทำอะไรทั้งนั้น มาเปิดแล้วอู้ได้หมวก
<laughs> อุ้ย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 
เออ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอได้ดาบ
ไหน
นั่นนะ
ว้าวได้ดาบหรอได้ดาบ
อุ้ย โอ้ยอืมเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
ดูอะไรเหรอ
โดนตีไงโดนตีบอกเลย
อะไรนะอะไรนะ
อะไรอะไร
อะไรนะอะไรอะไรอะไร
อะไร อะไรอะไร
อะไร
เฮ้ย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  เฮ้ยกระเด็นไกลมากเลยอ้า
ไม่ได้หมวก
อีกแล้ว
เฮ้ยได้อะไรเนี่ยได้ gem อะไรมา Crash Material
อะไรกันครับเนี่ยผมระเบิดต่อติดต่อกันตลอดอุ้ยผมได้ดาบแล้วเหมือนกัน
อุ้ยได้เสื้อ ไป
อุ้ย อะไรอะไรเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
โอ้ยได้เสื้อ
โดนอะไรอ่ะ
หมั่นไส้เนาะบางทีอะเล่นจังเลยคนเราอ่ะ
ปูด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 ปาดปูดปูดได้หมวกเลยปูดปูดปาดปาด
อุ้ย ผมได้ Crash Materials
เออได้เหมือนกัน
Crash Material น่าจะเอาคราฟชุดคราฟดาบอะไรอย่างงี้ได้เปล่า
ใช่ใช่ได้เหมือนกัน อ่าฮะอ่าฮะใช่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 เออ
อืมหมั่นไส้หมั่นไส้
<laughs>
หมันไส
แบบเซ่แบบเซ่ว้าหมั่งไส้หมั่งไส
มัน เป็นไง้ล่ะตายไปเลยหุ้ยได้รองเท้า
ไปเลยส่งซอมบี้ไปส่งซอมบี้ไปส่งซอมบี้
<chuckles> ส่งซอมบี้ไปไหนอ่ะโอ้โหมันกระเด็นอย่างไกลอ่ะ
เฮ้ยได้ดาบส่งไปโอ้ยกระจก
อุ้ย เอาอยู่ๆได้ monster เฉย งงไหนสู้กับ
กระจอกจังเลยอ่ะ
monster ดิ
เอ้ย
ว้าย
ส่ง monster ไป
แย่ว่ะส่ง monster ไปนอกโลกอ่ะอีอุ้ยได้ดาบอีกแล้ว damage เท่ากันไหม
ส่งเคนไป
damage เท่ากันนะคะทุกคน
เท่ากันหมดแหละ
damage ก็คือหนึ่งแสนนั่นเอง
โอ้ ส่ง monster ไป ซอมบี้ส่งซอมบี้ไปส่งซอมบี้ไป
ไป
<laughs> ทำไมตี monster แล้วมันกระเด็นหายไปเลยอ่ะ
<chuckles> มันไปไกลเกินไปไง
ทำไมตีเธอถึงไม่หายไปเลยอ่ะ
บ้าเขาไม่หายไปดิ
เออ
<laughs> สมน้ำหน้า
คืออยากตีให้เธอหายไปเลยอ่ะหายไปจากใจหายไปหายไปเลยหายไปไกลๆเลยอ่ะ
เขาหายไปไม่ได้หรอกนะ หายไปจากใจเหรอ เธออยากให้เขาหายไปเหรอ ได้ไปละ
เออ
บ๊ายบาย
ไปเลยวู้ฮู้
บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบาย
<laughs> ไปปิ้ว อ้าวแล้วเธอไปทับคิวทำไม
เขาหายไปจากเธอแล้วไงเขาตายแล้ว
โอ้ตายแล้วเหรอ
ใช่
แล้วใครพูดอยู่
นี่ไม่ใช่ KNcrazy แล้ว
ไม่ได้ไม่ใคร
นี่ไม่ใช่ KNcrazy แล้ว
ไม่ใคร
เอ๊ะ ทำไมฉันมาเกิดที่เนี่ย ที่นี่ที่ไหนอะ คุณคือใครอะ
โง่เหรอ
อ้ายอะไรเนี่ย โอ้ น่าตบจริงๆเลยคนนี้ ไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ย obsidian โอ้ยหมวกเขียว
<laughs> ออกสีด้วนอ้า
โอ้ยดาบอีกแล้ว
ส่งซอมบี้ไปส่งซอมบี้ไปส่งซอมบี้ไปไม่สุดเต็มเลยโอ้ยกระจอกไปเฮ้
ไอ้เจ้าจิ๋ว ตีมันไม่ทันทุกทีเลยตัวเนี้ย
นี่ส่งไปส่ง monster ไป
ส่งเก่งอะ
ส่งไปส่งไปสัตว์ประหลาดเนี่ยสัตว์ประหลาดตาปลักเนี่ยต้องส่งไป
โอ้ ย ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาด ฉันเป็นคนสวย
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดที่ไหนจะสวยขนาดนี้
เธอไงเออ
<laughs> สมหน้า ว้าย ได้ monster อีกแล้วทุกคนไป
เธอเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดที่สุด
ไปไป จ้า
ใช่
จ้า
ใช่
จ้า
<laughs> จ้าใช่อ้าว
เฮ้ย ไป
ไปไหนแล้ว
ไปนอกโลกเราอุ๊ยรองเท้าฟ้า รองเท้าเขียว
ว้า
จริงๆมันก็
ว ไม่เห็นจะตีเร็วตัวไหนเลยไม่เห็นโดนฆ่าเลย
ของพอๆกันเลย บ้า
เห็นไก่
เขาเปิดมาปุ๊บมันตีเขาปั๊บเลยนะ
มากกว่า เขาไม่โดนอ่ะ
เธอไม่ได้ไปยืนใกล้มันไง
เขาคนฉลาดอะเนี่ยเนี่ยไม่เห็นโดนแล้วเอาโดเอ้ย เนี่ยคนกากเท่านั้นที่จะโดนอ่ะ
ทำพูดทำพูด ทำพูด
เขาไม่เคยโดนจริงๆอ่ะ
ทำพูด ทำพูด
ก็พูดอยู่ก็ไม่โดน
อุ๊ยกางเกงแดง กางเกงแดง
ภาพมันโฟงยิงแดงทำไม
กางเกงแดง หมวกเขียว
อะไรนะอะไรหมวกเขียวนะ
เผื่อจะใส่ชุดแดงไง
ยังไม่เห็นโดนเลย
หมวกเขียวเว้ย
ไม่โดนเลยโอ้เออ
อ๊ะ อุ๊ย อะไรอะ คนโง่อะ คนโง่ระเบิดตายว่ะ
เธอเป็นคนได้ระเบิดเมื่อกี้เขาได้กางเกง
เธอก็ระเบิดตายเหมือนกันแหละอืม <laughs> ก็เรื่องของเธอดิ
เขาได้กางเกงเขาได้กางเกง
ก็กางเกงเธอพังไปแล้วอะ
แล้วมาบอกคนโง่ระเบิดตายตัวเองโง่อยู่คนเดียว
<laughs> อะไรอะไรอะไร เธอก็โง่เหมือนกันแหละ ไอ้โง่ เหลือกี่กล่องอะ
เหลือ สิบหกกล่องเออ
อุ้ย
ทำไมอันนี้ไม่ไป
ไอ้เจ้าหนูไอ้เจ้าหนูมันขี่ไก่เธอต้องตีไก่หรือเปล่า ว้าย มันมาอีกแล้ว ส่งไปนอกโลกไป
น่าส่งเธอไปแล้วเธอไม่เห็นไปสักทีเนี่ยไม่โดนเลย
จ้าจ้า
ขี่แขวงขี่ขาก็ไม่โดนเออ
โอ้ ยไอ้คนโง่มันโดนระเบิดตายว่ะ
โอ้ยเราโดนอยู่สองหลุมไม่ใช่กี่หลุมนะ
<laughs> สองหลุมบอกเขาโดนไปสามสี่หลุมแล้วมึนไปหมดแล้วตอนนี้
โง่จัดเลย
แหมทำพูดโง่จัดมันระเบิดขนาดนั้นใครก็จะหนีได้หรอ
เอาก็เธอพูดเองว่าคนโง่โดนระเบิดตายอ่ะ
เออ ก็เขาแกล้งเฉย
อ้าว เฮ้ย
โง่จริงๆเลยโอเค
อะไรอะไรอะไร
อุ้ยดาบตอนนี้คือแบบดาบเรามีเยอะมากเลยทุกคนมันก็เหมือนกันนะเอาจริงๆก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ดาบอันไหนในการต่อสู้นั่นเอง
ใช่
ฮ่ายูเรียเหรอ ผู้กินเลือดแนโนเหรอจะมาสู้เราได้
จะไปสู้
สู้เราไม่ได้หรอก
ขวัญโดนที่ผู้กินขี้นะ <laughs> กินขี้แนนโนไม่ได้หรอก
แย่ว่ะ เธอแม่งแย่ว่ะเอะอะก็วนเข้าเรื่องขี้อีกแล้วเธอเป็นอะไรมากปะกับขี้อะ ฮะ
เอาก็เขามียูริที่แบบว่าได้พลังมาเพราะว่ากินเลือดแนนโนไงเธออ่ะก็ได้พลังจากแนนโนมาแต่แบบพลังความแบบหน้าตาไม่ดีอ่ะ
ฮะ เธอเป็นอะไรมากปะ หลังจากแนนโนอะไรหืม
พลังความอ้วนอ่ะคือแบบแนนโนเขาผอมไงเขาเอาไขมันมาโยนให้เธอเออ
บูลลี่เขาเหรอเนี่ยบูลลี่เขาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยเขากินเลือดไงเธอกินขี้อ่ะกินขี้แนนโน
แย่สุดๆเลย แย่ดูดิดูดิ
อร่อยไหมจ๊ะขี้แนน้โน
น องๆดูวิพีไว้ดีเอะอะอะไรก็เข้าแต่ขี้ขี้ขี้อะไรก็ไม่รู้
ก็ปากเธอเหมือนขี้อ่ะ
แย่เนาะแย่เนาะ แย่เนาะ
ก็ปากเธอเหมือนขี้อ่ะ
ไม่อยากคุยด้วยแล้วว่ะ
อ๋ออยากคุยเพราะกลิ่นปากตัวเองตีขึ้นจมูก
ไม่ไม่อยากคุยเพราะว่ารำคาญเธอนั่นแหละไม่อยากคุยแล้วล่ะไม่ต้องมายุ่งเลย ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมายุ่งไม่อยากคุย
โอเคมาทุกคนเราพร้อมที่จะสู้กับอ่ายูริแล้วนะฮะ ว่าแต่
ครับผม
ว่าแต่ว่าเราฆ่าแนโนได้นะยูริก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าเพราะยูริก็เป็นแค่คนกินเลือด
ก็น่าจะธรรมดานะไปเข้าเลยละกันนะ
แล้วแล้วคน
ยูริจ๋า
แล้วคนกินขี้ยูริอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
จะฆ่าได้ไหม
โอ๊ยยูริอะไรหรอไม่เห็นจะเจ็บเลยหรออ๋อไม่เห็นจะเจ็บก็ไม่เจ็บนะก็เลยไม่ตี
จะไม่ตีเขาหรอ โอ้โหตีทีนึงคือหายหนึ่งแถวโอ้โหยูริ เธอยอมแพ้เถอะเธอต่อให้เธอมีพลังตายแล้วเกิดใหม่
<laughs> เธอทำอะไรไม่ได้แล้วยูร
เราก็ฆ่าเธอได้อยู่ดีอะเนาะใช่ไหม
ิ ใช่ต่อให้เธอเกิดมาใหม่เราก็จัดการเธอได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าแนนโนเราก็จัดการมาแล้ววันนะ
ใช่ใช่ใช่แนนโนเกิดใหม่กี่รอบเราก็ฆ่าแนนโนทุกครั้งอะ
ยชิวจังอ่ะโอ้โอ้
เอ๊ะค่า ค่ายูริสักร้อยครั้งก็รอยูริเกิดใหม่ก่อนนะได้มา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 ยูริเกิดมา
โอ้ โอ้โอ้ โอ้จะฆ่ายูริร้อยครั้งเลยเหรอสงสารเขาเปล่า
เออฆ่าได้แบบเป็นร้อยเป็นพันครั้งอ่ะจริง
โอ้ยเจ็บ
เจ็บอะไรเนี่ยบอกไม่เจ็บ
ไม่เห็นจะเจ็บเลย
เออ
ใช่ชุดมันโหดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีกันได้เหรอข้างนอกเลยเหรอ ฮะ ฮะ อะไรฮะ ฮะ
อะไรอะไร
ตีกันเด็นออกไปข้างนอกเลยเหรอฮะฮะ
อะไรอะไรอะไร
เหมือนโหดอ่ะเหมือนโหดอ่ะเอาจริงเหมือนโหดอ่ะเอาจริง
เออ เอาไป เอาไปอ่ะ
เอาจริงก็คือ lucky block นี้มันโหดอ่ะทุกคนชุดมันโหดมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่อย่างอื่นไม่ drop เลยนะ drop แต่ชุด
ใช่มันแล้ว drop แต่มาแล้วยูริมาแล้วยูริเกิดมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยยูริมาดิยูริโอ้ยยูริเหรอยูริฟื้นเหรอฟื้นเหรอเออเออ
ยูริฟื้นเหรอ ยูริฟื้นเหรอหืม หืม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 
เออฟื้นเหรอฟื้นเหรอฮะฟื้นเหรอ
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยอะไรไม่ใช่ฉันไม่ใช่ยูริฮัลโหล
เนี่ย โอ้โหแสดงว่า แสดงว่าแบบกินขี้แนโนแล้วพลังเยอะกว่าว่ะฆ่าไม่ตายเนี่ยเอาดู นี่ทุกคน
ดูคนเรานะเว้ยใครกินขี้วะ โอเคก็พูดถึงเรื่องขี้แสดงว่าเขาอยากกินขี้ใช่ป่ะทุกคนเนาะ
ไม่ใช่เพราะว่าเราเห็นเธอกินขี้แนโนแล้วเธอก็เป็นพลังขี้แนโน
เนาะ ใครกินขี้แนนเนาะ
ทำให้เธอมีพลังกลิ่นปากเป็นกลิ่นขี้แล้วพูดกับใครคนนั้นจะตายทันที
ก็แย่แล้ว ก็แย่แล้ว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 
เนี่ยที่ยูริตายเพราะว่าเพราะว่ายูริแพ้พลังกลิ่นขี้หรือเปล่า
จบแล้วจบแล้วจริงจบแล้วจริงๆนะ
เกิดแล้ว
ยูริเกิดแล้ว
เกิดแล้วใช่ใช่เกิดแล้วเกิดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอลองใช้แบบแค่ที่ขุดตียูริดิ <chuckles>
ให้หยุดตีดิ ให้หยุดตี
เอาเขาหยุดแล้วเขาไม่ได้ตีแล้ว
ทำไมเลือดเขาลดรัวๆล่ะ
อ้าวทำไมเลือดเขาลดอ่ะ
เออนั่น
เขาใช้อะไรตีอ่ะนี่เขาใช้ที่ขุดตี
ทำไมฉันใช้ขุดตีเหมือนกัน
อุ้ยนี่ขนาดเขาใช้ที่ขุดตียังโหดอ่ะโอ้โหเราแม่งโคตรโหดเลยว่ะ
เออเป็นเพราะชุดหรือเปล่า
คนใช่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะชุดแน่ๆเลย
ใช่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 
โอเคค่ะเท่ากับว่าวันนี้เราก็สามารถต่อสู้กับยูริได้นั่นเองนะคะก็แบบว่าไม่มีใครที่ชนะเราได้หรอกอืมจริง
ใช่เพราะว่าแบบว่าเรามีพลังเหนือกว่าแนโนไงแนโนตายยูริจะเหลืออะไร
ๆอ่าใช่แน่นอนนะคะ
แม่งเอ้ยคลิปสั้นอีก
<laughs>
เก่งเกินนะ
เก่งเกินไปอะนะอืม <laughs>
โอเคครับผมไงก็แบบชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแต่ว่า part หน้าเนี่ยคลิปหน้าเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องเด็กใหม่แล้วเราก็คงจะไปหาเรื่องอะไรที่กำลังอินเทรนด์มาแล้วกันเนาะก็จะจะเอาเรื่องอะไรดี
ครับผม
ยังไงน้องๆก็ลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้อ่าถ้าน่าสนใจก็จะหยิบมาให้นะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็คิดได้เองแหละนะ
ไม่รู้ให้น้องๆคอมเมนต์กันมาได้ใช่ ครับผม โอเคโอเค
โอเคครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บายบา
ย
ย